เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับการ จูดเผาถ่านแล้วก็ปิด หูควันหูลม ปิดเรียบร้อยนี่คือฝาเหล็กครับที่ออกมาจาก2เตา เดี๋ยวเทภาพไปเบิ่งอันสภาพ ถ่าน แต่ละหลุมว่าเป็นยังไงครับนี่ อันนี้หลุมด้านหน้าครับนี่ หลุมด้านหน้าเป็นแนวนี้ครับนี่เดี๋ยวอธิบายก่อนหลุมด้านหน้านี่เผาติดอยู่ประมาณ2 มือ 2 มือหูลมด้านหน้านี่ผมปิดอยู่ประมาณ4 ชั่วโมงผมก็เลยมาปิดจากนั้นก็มาเปิดหูหลังเอาแล้วก็ปล่อยควันปกติไปสภาพมันก็เลยออกมาเป็นแนวนี้ครับนี่ ด้านหลังนี่ ลงไปพอถึงเครื่องปานไหนแต่ว่าด้านหน้านี่ ยุบลงไปเพราะว่าอาจจะเกิดจากที่ว่าผม พอมันติดแล้วนี่ผมปล่อยไว้4 ชั่วโมง มันก็เลยยุบออกไปหลายเติบอยู่ ข้างล่างส่วนข้างหน้านี้มันเป็นไม้น้อยน้ำนะครับข้างล่างนี่ก็เป็นไม้ใหญ่ผมก็เลย อันนี้เดี๋ยวไปเบิ่งหลุมหลัง หลุมหลังนี่ครับหลุมหลัง แนมเห็นอยู่เนาะหลุมหลังนี่ด้านหน้านี่สิเป็นไม้ใหญ่ ด้านหลังก็ใหญ่อยู่ครับนี่มันก็เลยลงไปเลยเคิงหนึ่ง นี่ก็ยุบลงไปตัวนี้ประมาณ3 มือครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ3 มือในการ ควนสิหมด ตัวนี้ควนหมดปุ๊บ ผู้เฒ่าโวยวายเลยเพราะเราเอาเฟืองมาอุดหูไว้ เอาเฟืองยัดลงไปในรู2รูเลยในที่ก้อนอิฐบล็อกก็ว่างอยู่เราเห็นเราก็ขวางหูขวางตาเลยก็เอาเฟืองมาอุดหูไว้แล้วเอาขี้ดิน มาเคลียร์ปิดไว้ส่วนทางนี้ผมก็เอาอิฐบล็อก อิฐมวลเบานะครับมาปิด กันไว้ มันก็เลยออกมาทีเดียว ตัวนี้3 มือ 3 มือควรตัดปุ๊บตัดประมาณ ตี 1ก็เลยมาอุดควร มันนี่ ก็จักสิว่าจังไดล่ะบัดนี้เพราะว่า มันยุบลงไปหลายเดี๋ยวสิเบิ่ง นี่ถ่าน โอ้ นี่ก็ยุบไป น่าสิได้อยู่หรอกเพราะว่ามันพอมันยุบไปมันสิแน่นนะครับ นี่คิดในแง่ดี <laughs> คิดในแง่ดีครับนี่ เตาสองเตาเนี่ย เตานี่เดี๋ยวสิลง เก็บเตาข้างหน้าก่อน เตาข้างหน้านี่ก็โคโลเคเลถือว่ามันก็โบโลเคเลมันหักเนาะ แนวผมเสริมไม้สูงขนาดซ้ำนี่ไว้ร่อง ก็คือสิใหม่หมด ก็ถือว่าข้างล่างนี่ ผมชอบข้างหลังนี่ครับ มันลงไปบ่ถึงเคิงปานใดนะมันอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าไม้ข้างล่างมันสิไหม้บ่ มันก็ต้อง รื้อเบิ่ง ว่าเป็นจังไดต่ออีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวพออันนี้แล้วก็สิเก็บเรียบร้อย ก็สิเอาไม้ลงต่อ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีกิจกรรมในการช่วยเหลือหมู่บ้านกันหลายเติบ เพราะว่ามันเกิดภัยน้ำท่วมนะครับ นี่ ตัวนี้ก็มีเวลาก็มา อันนี้จักหน่อย เดี๋ยวจักหน่อยประมาณสัก 10 โมงเที่ยงนี่ก็มีกิจกรรมไปซอยขนของขนเครื่องอุปโภคบริโภคกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เบิ่ง อันนี้ดินที่กั้นออกมาระหว่างกลางเห็น นี่มันก็บ่มีแตกบ่มีร้าวนะครับ ก็มีหน่อยหนึ่ง ก็ถือว่า ที่ว่าเอาดินเหนียวผสมเฟืองแล้วโปะทีละชั้น ทีละชั้น ทีละชั้นไป มันก็ดีเว้ยเฮ้ย นี่รอบหน้า เดี๋ยวเข้าหน้าแล้งนี่ล่ะ สิได้ปั้นดินไป ปั้นดินไว้ แล้วก็สิมาใส่แทนอิฐ มวลเบาอิฐบล็อกไว้ แล้วก็เอาดินโอบจั่งซี้ขึ้น เดี๋ยว ได้มีแนวม่วนแนวสนุกอีกแล้ว แนวตื่นเต้น แนวให้สมองได้คิดอีกแล้ว ดินเหนียวก็มี แกลบก็มี เฟืองก็มี เพราะว่าคันว่าปั้นใส่ดินเลยนะครับ กำแพงดินนี่มันบ่เกาะกัน มันของไผของมัน ทางนี้ก็คือกัน นี่ ฝั่งนี้เป็นขี้ดินทราย ฝั่งนี้เป็นอิฐบล็อกที่ผสมดินเหนียวกับเฟืองปาดขึ้น ส่วนเตานี่บ่มี ก็มีแต่หัวกับท้ายที่มีดินเหนียว นี่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ในการเผาถ่านตัวนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มีเท่านี้ให้เบิ่งสภาพว่ามันเป็นแนวใดหลังจากที่เผาแล้ว หลังจากที่ฮูควันฮูลม อันนี้แล้ว เดี๋ยวก็ต้องมีการปรับปรุงอีกเพิ่มเติมกันต่อไปในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับ